สิบ เทคนิคในการขายของออนไลน์ ให้มีรายได้ทะลุเป้าค่ะ ก่อนเรียนรู้เทคนิค ฝากกดติดตาม กดใจ กดไลค์ แสดงความคิดเห็นให้ด้วยนะคะ เทคนิคที่หนึ่ง เราจะต้องสำรวจกลุ่มเป้าหมาย เราจะต้องรู้ว่าสินค้าของเรามีกลุ่มเป้าหมายเป็นใคร และที่สำคัญเราจะต้องรู้จักลูกค้าของเราให้ดีก่อน เทคนิคที่สอง คือการสร้างแบรนด์ในการเล่าเรื่องราว มันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าและจุดเด่นให้กับสินค้า ยิ่งถ้าสินค้าของเรามีทั้งแนวคิด มีทั้งที่มา มีทั้งความสำคัญ และเราสามารถเล่าเรื่องราวที่ดีทำให้สินค้าของเราน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สาม คือการสร้างพันธมิตรออนไลน์ การมีพันธมิตรเป็นตัวช่วย เราสามารถทำตลาดกับแบรนด์อื่น ๆ หรือแพลตฟอร์มร้านค้าต่างๆ เพื่อจัดโปรโมชั่นทำให้สินค้าของเราน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ที่เยี่ยมที่สุดก็คือ สามารถที่จะลดต้นทุนและเปิดตลาดใหม่ได้อีกด้วย เทคนิคที่สี่ คอนเทนต์ การทำตลาดด้วยคอนเทนต์หรือ content marketing เริ่มต้นได้ง่าย ต้นทุนต่ำ จะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ต้องปรับปรุงคอนเทนต์ให้ทันสมัยและน่าสนใจอยู่เสมอ เทคนิคที่ห้า การสร้างความใกล้ชิดกับลูกค้า การที่เรามีลูกค้าขาประจำมากเท่าไหร่ ยิ่งดีต่อแบรนด์เรามากเท่านั้น การดูแลลูกค้าทั้งเก่าและใหม่เราจะต้องดูแลให้ดีที่สุด จะต้องมีคอนเทนต์ใหม่ๆ เพื่อให้ลูกค้าได้ร่วมมาพูดคุย หรือการจัดกิจกรรมออนไลน์ รวมถึงการจัดโปรโมชั่น เพื่อดึงลูกค้าให้กลับมาซื้อร้านเราอยู่เสมอ เทคนิคที่หก โซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะ Facebook Instagram Twitter ไลน์ หรือแอปพลิเคชันอื่น ๆ มีบทบาทและมีความสำคัญในชีวิตประจำวัน ร้านค้าที่ผ่านเว็บไซต์อย่างเดียว ไม่สามารถเข้าถึงลูกค้าได้อย่างใกล้ชิด เท่ากับร้านค้าที่มีโซเชียลมีเดียด้วย ดังนั้นมีทั้งสองข้อจะเป็นการทำตลาดได้อย่างดีกว่า เทคนิคที่เจ็ด การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างมืออาชีพ ปัญหาที่พบเสมอก็คือลูกค้ารีวิวในเชิงลบ หรือว่าลูกค้าบางรายไม่น่ารัก ห้ามใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา เราจะต้องใช้เหตุผลในการรับมือ และจะต้องตอบกลับด้วยความสุภาพที่สุด พยายามชี้แจงปัญหาให้อย่างละเอียด และสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างคลี่คลาย สร้างความน่าเชื่อถือ และความรู้สึกดีๆให้กับลูกค้า เทคนิคที่แปด การสร้างกระแสดีอยู่เสมอ การสร้างกระแสดีทำให้เกิดการจดจำและน่าเชื่อถือ ห้ามหยุดสร้างกระแสดีในโลกออนไลน์ เทคนิคที่เก้า ประชาสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ ประชาสัมพันธ์ให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย เลือกช่วงระยะเวลา ประชาสัมพันธ์ ใช้วิธีการที่เขานิยมนะคะ อย่างเช่นวิธีการในการทำคอนเทนต์แบบเรียลไทม์ เทคนิคที่สิบ คือการทำตลาดผ่านผู้มีอิทธิพลในโลกออนไลน์ เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่มีบทบาทในด้านการขายออนไลน์ อย่างเช่นในเพจ ใน Facebook ใน YouTube ใน TikTok บุคคลเหล่านี้มีผู้ติดตามหลายแสนหลายล้านคน คนเหล่านี้จะมีอิทธิพลในสินค้าหรือแบรนด์ของเรา และจะมีส่วนช่วยในการให้สินค้าหรือแบรนด์เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการได้เร็วขึ้น หลากหลายขึ้น อีกทั้งดูน่าเชื่อถือ ถ้าเรานำสิบเทคนิคนี้มาปรับใช้ เข้าใจเทคโนโลยี เข้าใจกระแสตลาด ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้ามือโปรหรือพ่อค้ามือใหม่ ก็สามารถสร้างรายได้ให้ทะลุเป้า